สวัสดีครับทุกคนอู้ <laughs> ตกหลุมสวัสดีครับทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งเพิ่นดำนานะครับ อยู่ในทุ่งนานะบ้านเฮา นี่น้ำลายขนาด น้ำลายขนาดทุกคน สิ หาอย่างมาเบิ่งนะ โอ้ ทางใดดำแล้วเนาะครับทางนี้ เริ่มดำแล้วนะครับและส่วนมากเพิ่นกับ ผายนะครับก็คือหว่านเอาเลย
บัวหมดแล้วเขาเจ้าว่าจะได้บัวไปปลูกวันนี้
ป่า
เอาไปปลูกว่ายัง
บัวเจ้านี่ บัวแดง
ดอกบัวแดงงามสายพันธุ์ใหญ่เตี้ย
ป้า เบี้ยมา ป้า ป่าทุกคนเบิ่ง เป็นแก่นี่มันแก่ตั้งแต่เช้าคุณเหรอ
เราลากมามันกำลังหลังมาเลยทีที่เหลือ
โอ้
บัวใบมาฟังพี่แนวเลยพี่
หมด
ไม่ใช่เชื่อมกันเอาขึ้นมุงเดียวเลย
พูดอะทุกคน แก่ขึ้นจังไหนก็ยังบ่เบิดอยู่ เฮ็ดปุ๋ยดีแท้เนาะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์เรามาก็มานั้นเลย
นี่ก็จึง
ไม่เต้นน่ะลวดเหรอ ตะข่ายลวดเหรอ
ทอดพื้นนี่อาจารย์เนี่ยเบาเลย
ทีมงานก็คือคุณภาพแท้
คุณภาพมันเริ่มจะดำได้ไหมครับ
<laughs> เข้ากันล้มไปเลยติ จักให้แล้วเจ้าแก่นี่สาม
ลองนี่นะ
ให้ที่สองให้นั้นก็ให้นี้
ให้เรียกวานในเบิดมืออยู่เลยอันนี้
ให้นี้ก็ให้พุ้นเหรอทำให้นั้นเหรอ
วานอยู่ให้นั่นเบิดมือนะ
อ๋อ ก็
ช้า
มีฮอดขวด
มาเลย ให้กระเชื่อมก่อน
โอ้ยจังนั้นก็แล้วเลย
เจ๊ของมันก็ไม่เจ๊น้ำของมันก่อน
จังนั้นก็แล้วเลยเนี่ย
เจ๊มันเจ็บตีนมาไกลมาไกลมานะ หลอกข้าง มาเลยไหมข้าเจ้าเลย แล้วเอาขี้บัวโป๊กไปเลยจะเช้าป่ะ ไม่ต้องดึงชุด ใกล้ฝั่งเลย คนนี้รอดขึ้นไปเลย เอาพี่โป๊กไว้ป่ะนี่
ไม่เพื่อสารนะ
เช้าป่ะนี่ นี่มึงเทียบแล้ว เช้าอยากเช้าป่ะนี่คือ
ทุกคนอันนี้เป็นเศร้า บัวขึ้นนะมันเป็นอันนี้คะนา แต่ว่าหมดหลายขนาดจึ้งมาได้เลย ข้าเจ้าดำนาดำอ้อมเลยเด้ ดำจากขอบเข้ากลางนะครับทุกคนคนประมาณ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32ประมาณ34 36ประมาณเกือบ40ครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โอ้ยแม่น่ะยังแห้งขนาดนั้น
ป่าไม่ได้เอาถุงตีนมานำทุกคน
ยังว่าลูกมันแบกกระสอบ
สิมีปีงบ่วะ
เฮ้ยบักอ้าง จำ แม่เฒ่าวน ไม่ใช่รถกระตุกกันมันจะแปลเขาในเฮือนต่อ
เข้าเพื่อน งามนะทุกคน
วันนี้นะยายเอ้ยพักแข้งแค่มันแต่ว่า
แต่ว่าน้ำไหลนะ
เอามาเบิ่งดูมันก็แบกได้บ่เดี๋ยวนี้มันมา ไปสองสอบ
นี่ครับคือ ภาพบรรยากาศนะครับการดำนา ของไทญ้อบ้านสวัสดิ์นะครับทุกคน ฝนตก 2-3 มื้อแล้วน้ำเต็มให้นา ผู้ส่งน้ำกันย่างมาเลย
กันนักอยู่ได้ถึงหันใจแก๊สแก๊ส
ไปเดี๋ยวสิ พาย่างไปเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ขึ้นไปแล้วผมก็สิ ลงมาดำนาซอยเพื่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม ขอถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งก่อน
แต่เมื่อลูก
นี่ทุกคนมาเบิ่งไทบ้านโอ้ตัว มื่น แต่ว่าดินหล่มขนาด นาน้ำเลิกผัดเข้าตัดปลาย นาน้ำเลิกผัดเข้าตัดปลายทุกคน คนอะ <laughs> บอกกล้อง ยิ้มยิ้ม จักคนอยู่หรอ
ไป
30ไป
ค่ะวันนี้มาดำนาด้วยค่ะ
มาดำนาเด้อค่ะ
มีแต่เรานี่แม่
มันเป็น <laughs> น้ำวิธีการเสิร์ฟน้ำทุกคน ต้องเสิร์ฟแบบนี้เลย <laughs> เพราะว่าคะนามันใหญ่มันกว้างเป็นไร่เดียวเลยไร่เดียวประมาณไร่กว่า
เราเทซีเมนต์นะดำนี้ เราก้มที่ขึ้นจ้า
นี่มัน3 ไร่พุ่นเหรอ
อ๋อ
ที่เพื่อน
ให้เนี่ย4 ไร่บู ป่า ให้นี่4 ไร่ป่ะท่าน <laughs> ให้นี่4 ไร่ <laughs> โคตรโหด ดำนี่ก็เครื่องมือเลย ให้เดียวนี่ ไม่แต่แม่เจ้าถือขังเหรอ
น้ำมาเอา
ก็ไปเชิงเด้อไร่นึง
มาที่เรามันทำบะน้ำแม่ดำจะขึ้นลงมา
ขังแล้ว
หน้าเฮา
อันนั้นเป็นดำแถวนั้นแล้วล่ะอันนี้ก็ดำรอบเลยแต่ทางข้างนะครับ นี่
ไปเอาสาวกี้บ้านนาเนี่ยฮันสาวแร่บ้านนาเนี่ยพุ่น
เป็นเพื่อสาวเรียกบ้านนา
พุ่นอยู่กับสาวแร่บ้านนาฮัน ป้าหมอลำที่ได้เห็นหน้าแน่สีแพงเอ้ย
เพชร เพชร
เงยขึ้นได้
เพชร เพชร
มืดนี้นะสมควรเงยขึ้นให้หยาได้อันให้คมแคนเห็นหน้าแน่ แม่ครับอย่าเบิ่งน้ำมาแล้วมะ
โอ้แม่กูดำนาอยู่พุ่นนะ
น้ำมาแล้วมะ
น้อยนักแซมค่ะ มากินมากินจะน้อยน้ำไป
ป่าบริการน้ำถึงที่
ว่ายแบบนี้รถมันจะบริย่าง
เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำติ
มีตั้งแต่บางที อีแม่ว่าฉันเฮือนงานแม่ประหลองกับอันแม่หวนบ่เห็นเจ้ากับว่าบ่เห็นจะได้แม่อยู่ในหลังแม่หลงหันว่าแม่หลงเขาบ่ถ่ายเอาแม่วะเออไปเมื่อหน้ากับแม่สิให้แม่หลงถ่ายเอาบัดนี้วะ
คิดข้างแล้วไม่หรอ
เฮ้อ
ไม่คิดข้างแล้วว่าเขามาถ่ายเอา
บ่ได้คิดว่าเฮ้ย อันว่าเพิ่นไปเฮือนพ่อเลยคือกัน มื้อน่ะหัน กันก็อยู่ในข้างแม่หลงหั่นเลย
เป็นอะไรไทยติ
เออคนอื่นเห็นมดบ่เห็นแต่เจ้าว่ะซะ โอ้ยแม่ก็เห็นอีกะเพรามันเต้นอยู่วะ เดี๋ยววันหน้าก็แม่สิบอกแม่หลงถ่ายเอาแม่วะ ก็บอกที่เมืองงานเด้อบาดนี้ ไปยุดมันมักเบิ่งหรอ คนไปได้ก็สิเป็นลมได้หลังจาก
บ่ได้มันดมมันมีแห้งเท่าไหร่
ไปมีแนวตัก ไปมีแนวตัก เดินมาหน้านี่ เจาะ เจาะเจาะน้ำตัก อันนี้ที่เป็นตลาด
เสิร์ฟน้ำ
แล้วไงแล้วก็หาย คนถ่ายกล้องกัน
เดี๋ยวจ้ะ
ชื่อถ่ายเกอร์หลันจ๊อบ
อ่ะ เกิดแต่จะคือหูจักหูได้เกิดได้นี่ มีน้ำจะกินเนี่ยน้ำแข็งกับน้ำแข็ง
น้ำเย็น
ไม่เด้อ
เอาน้ำแข็งคุณหนูทุกคนบอกเอาอันเดียว
เอาอันเดียว
โอ้คุณได้ขันจอกเอามามาเอาจอกมา
เออ
ต้องใส่โจกงวงนะของมือเขาสกปรก
เจาะงวงนะ เออให้เลย
จ่องงวงตักใส่แก้วกินแหละ เออ
อันนี้มันหน้าไผ่หน้ามันนะ
อันนี้เพิ่นเกิดแจกก้าไปปะเนี่ย ขนาดก้าบดขนาดก้าบดตัดปลายมันยังสั้นเนาะ
ลูกกาได้ตาประมาณ
พูดอ่ะ สั้นขนาดไหนทุกคน
จ้า เพิ่นลูกกาโต หน้าก็โยนแน่ น้าของมิ้วของเพิ่นนี่ไม่ทางถึงนี่
นี่ บ่รู้
อันทางเทิงนี่เอาเขาปลูกไว้หน่อยประมาณ
ข่อยเบิดมัดแล้วได้จังยังไปกินน้ำ
2-3 ไร่นี่มาทางเทิงนี่ ว่าสิกล้ามืออื่นตา ของ
<laughs>
ป่าที่ดินเสือ
ที่ดินก็คือแข็งได้ไหม
ปล่อยดินโพนเปียกไปตักมาแล้วเป็นก้อนเป็นก้อนแม่นเหลือไม่เช้านี่
อ๋อ นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับภาพบรรยากาศ การดำนาของไทญ้อนะครับวัน เสาร์วัดนะครับวันนี้ผมว่าสิมาดำนาช่วยเพื่อนก็เลย มาขอถ่าย ก่อนนะครับนี่แหละดำแบบนี้แหละถอยหลัง มือ ข้างที่บถนัดนี่อุ้มเข้า ข้างที่ถนัดเป็น ตัวดำนะครับแล้วก็เอานิ้วโป้ยัดลง ถมขี้ดิน นะครับนี่แล้วก็ย่างถอยหลังไปเรื่อยๆ
ว่าเจ๊ครับ นี่เตือนนะคะหัว ไม่เป็น
ตัวแล้วก็ ประมาณ 3-4 ต้นนะครับแล้วก็ ซักลงไปเลยแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆจนสุด ผู้ใดบ่มีหน้าก็เป็นต่อใหม่เป็นใหม่นะครับ ดำนาตามลมตามแสงอาทิตย์นะครับ นี่แหละ ตามบรรยากาศบ้านเฮาวิถีชีวิต
มัน
ไทยบ้านนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน
บ่มันไกลกันนะ
ฟันว่าวางอยู่วางมีพกนี่ฟัน